<laughs> บอกเขาไปโยกเองเนาะสวัสดีค่ะอยู่กับวุ้นเส้นสายมันค่ะมาเด้อพี่น้องเด้อกองทัพเดินด้วยท้องมาสั่นตีเล็กว่า
พี่ตีมันเชื่อมบ่ได้กับหนูอ่ะ
วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศมากินข้าวไกลมากเลยทุกคนอยู่ไสนี่นุ่น
อยู่จตุโอ้บ่แม่นอยู่จังหาร
อันจังหันกับจังหวัดร้อยเอ็ดบ่
แม่นจ้า
มาเด้อพี่น้องเด้อน้ำตกย่างก่อนน้ำตกบ่น้ำตกกับซอยจุพี่น้องเอานุ่นไม่กินบ่
นี่
นี่ข้าวมันไก่ก็มีปิ้งหมูก็มีเมื่อเช้าหรือจะเอาปลาร้าบอง
เราซื้อหยังนะคันสีเขียวน่ะ
เสียแน่น
วันนี้ตีเล็กพามากินข้าวอยู่ทงหน้าพี่น้องบรรยากาศย่างดีเลยซื้อวางไหนกว่าจ้า
กูเงินใส่ยาก
พิกัดก็อยู่ร้านภูเงินไก่ย่างนะคะทุกคนร้านภูเงินไก่ย่างโอ้เบาถืออยู่สัน
อืม ขันมาเมาก็จะว่ากูเงินได้บ่เนี่ย
<laughs> ยามเมาแล้วอันวะ
อืม
บรรยากาศดีคักพี่น้องบรรยากาศใดเลย
มีคนดำหน้านำ
พุ่นมักเบิ่งคนดำหน้าพุ่นอยู่พุ่นไกลๆเอาเขาเจ้าว่าเบิ่งหรอกว่าแม่นสาวโคโยตี้คุยคำใหญ่ๆให้ เอฟ ซี เบิ่งแหน่
ซุมื้อนี้ตั้งชื่อคลิปเริ่มไปทางแบบเสียดสีแล้ว
อ้าว
เป็นจั่งใด
ซอยจุก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ยพี่น้องวุ่นเสียดายแห้ง
เอาลง
ข่อยไปลักกินข้าวกล่องอยู่ในรถ <laughs> พอแต่กินข้าวแล้วเขาเจ้าส่วนมากินจังซี่บ่ได้กินนำเขาเจ้าเด้อบัดนี้อิ่มก่อนแล้ว
นี่ก็อิ่มแต่นุ่นก็จะกิน
กินเดี๋ยวไม่มีแรงเดี๋ยวไปเป็นลมเป็นแล้งพี่จะบอกเลยนะว่ามื้อเช้าแล้วก็ถ้าเรากินอาหารตรงเวลากินแต่พออิ่มอ่ะไม่กินเยอะอ่ะสิบ่อ้วนแล้วก็บ่เก็บท้องแม่น
มันจะเวียนหัว หิวไม่หิวหนูกินตลอดนะ คำสองคำก็กินขอให้มีข้าวในท้อง
มันสิเฮ็ดให้เราบ่เก็บท้อง ตอนนี้เราก็แวะมาหาเสี่ยนุนะคะเสี่ยนุวิ่งงานอยู่แถวนี้พอดีพอดีรอรถวินมานะคะรอรถวินมาพี่น้องก็เลยมาจัดซอยจุถาเพิ่นซ้ำรถวินมาบ่แม่นเราไปลักเอาขึ้นรถดี <laughs>
ยังไงเขาก็ต้องรอรถวินเนี่ยในเมื่อเขาคุยแล้วเนาะ
แซ่บบ่แจ่วขมบ่
แม่น
ขมตายบ่เอาเรื่องติ
อืม
มันกินกินแจ่วขมบ่เป็น
เอาเจ้ากินแจ่วหยังคะ
แจ่วแบบส้มซื่อซื่อ
เออนี่นะแจ่วส้มนั่น
ส้มบ่
ส้มส้มขมขม
ที่เสียใจตีเลย
<laughs> เอาซิมก่อน
เนาะ มักส้มก็กินได้ มักขมก็กินได้
อืมแซ่บ
อร่อยไหม
อืม
น่ะเห็นบ่
กระสันว่าต้องกินเนื้อเด้อจำแต่แจ่ว <laughs> เอาแจ่วแซ่บเนาะ
เอากินไหมอ่ะ
เขาอิ่มยังวะ
กินมั้ง
เขาไปลักกินอ่ะอีหยังนะ พี่ซื้ออะไรมานะ อะไรกะนีกะนีน่ะแหมมะฮอกกะนีอีหยังบ่เขาวางได้ก่อ บโลกะนีอีหยังนะ
มันมันเปรี้ยวๆขมๆ
จริงอ่ะ
มันเปรี้ยวมาก่อนแล้วขมทีหลัง
เอามีด้วยเหรอรสชาติแบบนี้ไม่เคยกิน
แต่ก็กินเดียว
นี่นี่นะ
เด้อพี่น้องเด้อว่าน้ำลายแตก เออจริงว่ะ
เปรี้ยวมาก่อนแล้วขมทีหลัง
แจ่วอีหยังจั่งซี้บ่เคยกิน
ต้องมาที่นี่ที่เดียว
เอ้า
แซ่บเด้
ข่อยมักกินซอยจุ๊แต่ข่อยบ่เคยกินน้ำจิ้มแบบนี้ เนาะ
มันเป็นจั่งใด
มันทั้งขมทั้งเปรี้ยวอยู่นำกัน
จั่งนุ่น คือจั่งนุ่นว่าบ่มันเปรี้ยวมาก่อนแล้วก็ขมตาม
อืม เฮ้ยแปลกปะ ปกติถ้าขมก็ขมไปเลยเด้
แม่น
ถ้าส้มก็ส้มไปเลย แต่อันนี้มันขมอมเปรี้ยว แสดงว่าเราต้องมีสูตรเด็ดแท้ๆ
แม่ค้าต้องคิดค้นสูตรนี้มาก
นี่ถามสูตรเราน่ะเราเป็นแม่ค้าร้านนี้
เบื้องจากแม่ค้าแล้วนะดิบ่ต่ำกว่าสามสิบปี คิดค้นสูตรนี้มา
<laughs> เฮาเฮ็ดจั่งใด๋สิ อัน เฮาต้องไปซื้อสูตรบ่นี่ แซ่บหนูเป็นคนมักกินซอยจุ๊แต่หนูบ่เคยกินแจ่วจั่งซี้จักเที่ยเจ้ มันทั้งขมทั้งส้มอยู่นำกันแหม ปกติคันขมก็ขมเลยเนาะ
มา
คันส้มก็ส้มเลยแต่อันนี้มันทั้งขมทั้งส้ม มาซิมเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ร้าน ร้านภูเงินไก่ย่าง วะผ่านไปผ่านมาก็มาแวะซิมเบิ่งสิคือวุ่นว่าบ่
บอกเพิ่นเนี่ยถนนเส้นหยังบอกไว้นำ
จักแล้วถนนเส้นหยังอาเจ้าของบอกแหน่
ร้อยเอ็ดจังหาร
ร้อยเอ็ดจังหารแล้วว่า แซ่บอยู่
หรือว่าร้อยเอ็ดกาฬสินธุ์นี่ล่ะ เออ
ร้อยเอ็ดกาฬสินธุ์ผ่านอำเภอจังหาร
ร้อยเอ็ดกาฬสินธุ์ผ่านอำเภอจังหารว่าซั่นว่า มาซิมเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อข่อยก็ว่าข่อยบ่เคยกินละไป
บรรยากาศดีด้วย
บรรยากาศได้เลยค่ะ ทุกคนจะไปดำนาก็ไปเลยค่ะ <laughs> อยากดำนาก็เรียนลงทงเลยเด้อพี่น้อง พูนเพิ่นดำทวนๆอยู่พุ่น โอ้ลมเย็นดีคัก บรรยากาศได้อยู่จั่งซี้ แต่ว่าเสียดายแต่ข่อยอิ่มแล้ว เสียดายแรง ปกติซอยจุ๊บ่ให้พลาดเด้ โอเคพี่น้อง คลิปนี้สั้นๆบ่มีหยังดอกพามากินซอยจุ๊ท่ารถวิน
แม่ย่ากดไลก์นำ
ท่าสร้างอุ้ยมา ไว้พ้อกันคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ